ไอเรามันก็คนบ้าซะด้วย ทำนาเสร็จ แทนที่จะเก็บเอาไว้ทำกินข้าว ดันเกี่ยวไปให้วัว ถ้าแม่อยู่คงโดนอย่างหนัก แต่ดีที่แม่ไม่อยู่ อีกหลายวันแกจะกลับมา ถ้าแกดุก็ ชิวๆ เนาะ เกี่ยวไปแล้วนี่ทำไง <laughs> เนาะ เรามันก็คนบ้าซะด้วยไม่เหมือนคนอื่นนะครับเนาะ มีแต่คนบ้านะครับทำแบบนี้ ทำนาปลูกข้าวเสร็จสับ พอข้าวงามขึ้นมาหน่อย ทำไงครับทีนี้ ต้องบอกว่าหญ้ามันเยอะ หญ้ามันเยอะแล้วทำไงเกี่ยวให้วัว แล้วทำไมไม่ถอนหญ้าตอนข้าวยังเล็กล่ะ ขี้เกียจ จบไหม <laughs> นี่นะ เกี่ยวเลยนะ ไม่สนแล้วนะ เนี่ย มีทั้งข้าวมีทั้งหญ้า ไอ้ตอนเอามาปลูกนะไม่ขึ้น นะเอามาปลูกนี่ไม่ขึ้น พอปลูกข้าวเสร็จ ข้าวขึ้นมาหญ้าเร็วกว่างามกว่าครับพี่น้อง แต่ขอให้มึงขึ้นมา ถามว่าคิดว่าทำไมไม่ ไหนเวลาไหนทำไมไม่เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเอาเลย คือถ้าเครื่องตัดหญ้ามาตัด นะครับเนาะข้อดีเด้อ ข้อดี ข้อเสียของเครื่องตัดหญ้าก็คือเวลาตัดไปแล้วนี่ ทั้งดินทั้งขี้ตมขี้โคลนขี้อะไรต่างๆนี่มันติดไปกับหญ้า แต่ละเท่าเกี่ยวเอาแบบนี้ สัตว์เลี้ยงเราก็ได้กินทุกเส้นแล้วก็กินสะอาดด้วย อันนี้ไม่ใช่ ว่าพูดให้คนอื่นดราม่านะหมายถึงว่าลองทำดูครับ หญ้านี่ ถึงเราจะปลูกไว้เยอะ ถ้ามันไม่รกจริงๆเกี่ยวเอาครับ แค่ 4-5 เข่งวัวสำหรับ 2-3 ตัวนี่จบครับง่ายๆ อย่างว่านั่นแหละครับ ไอเรามันก็คนบ้าซะด้วย บ้าบ้าบอบอ ทักทายกันเลยนะครับเนาะ คลิปดีนะครับมีประโยชน์หน่อยนึงนะครับเอาสาระมาฝากอยู่ด้วยนิดนึงเพื่อ เป็นความรู้เก็บความรู้นะครับเนาะ บางทีนี่เราไปปลูกหญ้านี่ ปลูกยังไงมันก็ไม่ขึ้นครับ ลองดูครับ ทำเหมือนจะหว่านข้าวนะครับหว่านข้าวลงไปด้วยนิดนึงยอมเสียนิดนึง คิดว่าเราเนี่ยจะทำนา ที่จริงไม่ใช่ครับปลูกหญ้านั่นแหละ เพราะว่ามันเหมือนกับคนเนี่ยอิจฉากันประมาณนี้ละหญ้าก็อิจฉาข้าวพอข้าวจะขึ้นมันไม่ให้ขึ้นหญ้ามันขึ้นก่อน มันก็เป็นชีวิตหนึ่งเหมือนกันนะถ้าเราตัดมันก็ตาย ถ้าเราปล่อยไว้มันก็โตนะครับเนาะก็แค่นั้นนะครับแล้วมันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อย โอเคไหมครับ โอ้ย ไปใส่แล้วนี่